เพราะงั้นพอทำการคำนวณศูนย์ลบศูนย์ก็คือศูนย์นะ หารสิบก็ได้ ศูนย์ เมตรต่อวินาทีครับ นั่นก็คือเมื่อคุณพิจารณาโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันเสมือนว่าไม่มีการเปลี่ยนตำแหน่งครับ เรามาต่อกันที่ตัวอย่าง สองจุดห้า นะครับ สี่ตัวอย่างแรกที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ข้อมูลเริ่มต้นเป็นลักษณะของความสัมพันธ์นะครับ ก็คือเป็นสมการทางคณิตศาสตร์ แล้วเราก็หาปริมาณอื่นๆที่โจทย์ต้องการทราบด้วยการใช้แคลคูลัสนะครับ ก็คือการดิฟการอินทิเกรต มาในตัวอย่างนี้เราจะเปลี่ยนรูปแบบของข้อมูลครับ เป็นกราฟบ้าง เพราะฉะนั้นคุณจะต้องหาปริมาณต่างๆจากกราฟ ซึ่งเราได้หาเราได้เรียนไปแล้วนะครับ มาดูกันนะ โจทย์บอกว่าอนุภาคหนึ่งครับ เคลื่อนที่ตามแนวแกน x แสดงว่าเป็นการเคลื่อนที่ในหนึ่งมิตินะครับ แกน x นะครับ โดยมีตำแหน่งเปลี่ยนแปลงตามเวลาดังกราฟ เดี๋ยวค่อยมาดูด้านล่างนะ จงคำนวณครับ อันที่หนึ่งให้หาความเร็วเฉลี่ย นี่เห็นไหมโจทย์ต้องการให้คุณหาความเร็วเฉลี่ยนะครับ ในช่วงเวลา ศูนย์ถึงสาม วิ สามถึงห้า วิ ห้าถึงเจ็ด วิ และ ศูนย์ถึงสิบ วิ จะเห็นได้ว่าเขาต้องการให้คุณหาความเร็วเฉลี่ยทั้งหมดเนี่ย ให้คุณลองหาทั้งหมด สี่ ช่วงเลยครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ อย่าลืมว่าในการหาความเร็วเฉลี่ยเนี่ย ถ้าบนกราฟ คุณก็จะหาความชันแล้วของเส้นตรงที่เชื่อมระหว่างจุดสองจุดบนกราฟนะครับ อันที่สองครับ ให้หาความเร็วที่เวลา แสดงว่าตรงนี้เป็นความเร็วบัดดลนะครับ ต้องการให้คุณหาที่เวลา สอง วิ สี่ วิ หก วิ และ เก้าจุดห้า วินาที จะเห็นได้ว่าให้คุณหา สี่ ค่าเลยครับ ซึ่งเป็นความเร็วบัดดลทั้ง สี่ ค่านะครับ สำหรับบนกราฟเนี่ย ความเร็วบัดดลก็จะเป็นความชันของเส้นสัมผัสกราฟนะครับ โอเค ตามนี้นะ ทีนี้เราก็มาดูกราฟกันนะครับ จะเห็นได้ว่ากราฟที่โจทย์กำหนดให้ก็จะเป็นกราฟระหว่างเวลานะครับ กับตำแหน่งครับ อยู่ในหน่วยเมตรนะครับ กับวินาที เพราะงั้นก็เป็นหน่วยตามระบบ เอส ไอ อยู่แล้ว พอคุณหาความเร็วก็จะเป็นหน่วยเมตรต่อวินาทีนะครับ แล้วก็จะมีเส้นกราฟตามที่คุณเห็นแบบนี้นะ สิ่งที่คุณต้องทราบก่อนอย่างแรกนะครับ ก็คือจุดต่างๆบนกราฟเนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่เวลาต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ตรงนี้จะเห็นได้ว่าเริ่มต้นจากเวลาศูนย์นะครับ ก็อยู่ที่ตำแหน่งศูนย์เลย นะครับ พอมาตำแหน่งก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เป็นค่าบวกเห็นไหมเป็นค่าบวกนะ แล้วก็ที่เวลา สาม วินาทีตำแหน่งก็จะเป็น สิบสอง เมตรนะครับ อันนี้เบื้องต้นนะ ให้คุณดูจะได้ว่าจุดต่างๆบนกราฟเนี่ยก็จะเป็นการบอกตำแหน่งที่เวลาต่างๆกันนะครับ ก็จะมีตำแหน่งที่เป็นค่าบวกเห็นไหม แล้วก็กลับมาเป็นศูนย์ตรงนี้ แล้วก็ตำแหน่งนี้ติดลบนะ โอเคไหมอย่างนี้นะครับ ตำแหน่งนี้ติดลบอย่างเช่น ตรงที่เวลานี้นะครับ ก็คือเวลา เก้า วินาทีเนี่ย ตำแหน่งอยู่ที่ลบหกเมตรนะครับ แล้วก็ตำแหน่งก็เป็นค่าบวก แล้วกลับมาที่ศูนย์อีกครั้งที่เวลา สิบ วินาทีนะครับ แบบนี้ อันนี้คือดูคร่าวๆเฉยๆนะครับ เพื่อให้คุณได้สัมผัสเส้นกราฟต่างๆ คราวนี้เราจะเริ่มจากการหาความเร็วเฉลี่ยกันก่อน ผมคงจะต้องขยับไปขยับมานะครับ ระหว่างพื้นที่ในการเขียนกับกราฟตรงนี้นะ โอเคนะครับ งั้นเดี๋ยวเราขยับไปขยับมากันนะ อันที่หนึ่งครับ โจทย์ต้องการให้คุณหาความเร็วเฉลี่ย เราก็บอกว่าสำหรับกรณีของความเร็วเฉลี่ยนะครับ มันก็คือใช้การเปลี่ยนตำแหน่งตามแนวแกน x นะครับ หารด้วยเวลาในการเคลื่อนที่ การเปลี่ยนตำแหน่งในแนวแกน x ก็คือตำแหน่งที่จุดปลายลบตำแหน่งที่จุดต้น หารด้วยเวลาที่จุดปลายลบเวลาที่จุดต้นอย่างนี้นะครับ อันแรกนะครับ คุณดูจากในหนังสือนะครับ เขาต้องการให้คุณหาความเร็วเฉลี่ยจากเวลา ศูนย์ วิถึง สาม วินาทีนะครับ สามจุดศูนย์ วินาที เพราะฉะนั้นหมายความว่าจุดต้นก็คือที่ ศูนย์ วิ จุดปลายก็คือที่ สาม วิ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเอาตำแหน่งที่เวลา สามจุดศูนย์ วินะครับ ลบด้วยตำแหน่งที่เวลา ศูนย์ วินาที แล้วก็หารด้วยเวลาครับ ก็คือ สามจุดศูนย์ ลบด้วย ศูนย์ แบบนี้นะครับ ตัวนี้ลบกันก็ได้ สาม ผมใส่ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นตำแหน่งที่เวลา สามจุดศูนย์ วินาที ลบตำแหน่งที่เวลา ศูนย์ วินาที แล้วก็หารด้วย สามจุดศูนย์ แบบนี้ อย่างนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นจะเห็นได้ว่าคุณต้องรู้ค่าของตำแหน่งที่เวลาต่างๆ ตอนนี้ต้องการรู้เวลาที่ ศูนย์ วิกับ สาม วิ ไปดูกราฟกันนะครับ ก็อย่างที่บอกเราต้องขยับไปขยับมากันนิดนึงนะครับ ที่เวลา ศูนย์ คุณก็ต้องดูจากแกนแนวราบนะ ที่เวลา ศูนย์ ก็คือตรงนี้นะครับ ศูนย์ วินาที ก็จะเห็นได้ว่าอยู่ที่จุดกำเนิดนะครับ เพราะฉะนั้นก็คืออยู่ที่ตำแหน่ง ศูนย์ เมตร จากนั้นที่เวลา สาม วิหลักก็คือตรงนี้นะครับ คุณก็มองไปปุ๊บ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  ก็คือจุดบนกราฟคือจุดนี้ นั่นก็คืออยู่ที่ตำแหน่ง สิบสอง เมตรนะครับ โอเคนะ เพราะงั้นผมเอามาแทนค่าด้านล่างนะครับ ก็จะได้ว่าตรงนี้นะครับ ตรงตำแหน่งที่เวลา สาม วิเนี่ยก็คืออยู่ที่ตำแหน่ง สิบสอง เมตร ส่วนตรงนี้ที่เวลาเริ่มต้นอยู่ที่ตำแหน่ง ศูนย์ เมตรนะครับนี่คือที่เราอ่านข้อมูลจากกราฟมาก็จะได้ออกมาเป็น สิบสอง ลบ ศูนย์ แล้วก็หารด้วย สามจุดศูนย์ กดเครื่องคิดเลขได้เลยครับไม่ต้องกดก็ได้นะก็จะได้ออกมาเป็น สี่จุดศูนย์ หน่วยข้างบนก็เมตรนะครับหน่วยข้างล่างวินาทีก็คือเมตร per sec จริงๆแล้วมีเครื่องหมายบวกอยู่นะแต่เราไม่ได้ใส่นะครับก็คือตรงเนี้ยบวกสิบสองนะครับสมมุติว่าเราจะให้ครบถ้วนนะให้ชัดเจนก็คือบวกสิบสองเพราะฉะนั้นคำนวณออกมาแล้วก็จะมีเครื่องหมายบวกความหมายก็คือความเร็วเฉลี่ยนะครับเท่ากับ สี่ เมตรต่อวินาที สี่จุดศูนย์ เมตรต่อวินาทีนะครับในทิศบวกก็คือบวกอะไรครับบวก x นั่นเองนะครับขอลงมานิดนึง แล้วก็เขียนแบบชัดๆนะครับก็คือ สี่จุดศูนย์ เมตรต่อวินาที ในทิศ บวก x เรียบร้อยครับนี่คือคำตอบของเราง่ายๆจะเห็นว่าแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับตัวอย่างนี้ก็ต้องการให้คุณเห็นรูปแบบของการให้ข้อมูลที่เปลี่ยนไปจากที่ผ่านมาครับเป็นรูปแบบของกราฟเพราะฉะนั้นความเร็วเฉลี่ยสำหรับช่วงอื่นๆเราจะทำกันแบบเร็วๆนะครับอ่ะลุยกันต่อเลยสำหรับช่วงต่อไปที่โจทย์ต้องการให้หาคือสามวิถึงห้าวินะครับก็คือนี้ความเร็วเฉลี่ยสามวินาที ถึง ห้าวินาทีแสดงว่าสามวินาทีเป็นจุดต้นนะห้าวินาทีเป็นจุดปลายเพราะฉะนั้นเท่ากับการเอาตำแหน่งที่จุดปลาย ลบด้วยตำแหน่งที่จุดต้นนะครับแล้วก็หารด้วยช่วงเวลาช่วงเวลาก็คือเอาเวลาที่จุดปลายนะครับลบด้วยเวลาที่จุดต้นแล้วเราก็แทนค่ากันนะครับเนื่องจากตำแหน่งที่สามวินี่เราหามาแล้วก็คือตรงนี้นะครับก็คือสิบสองผมงั้นผมแทนเลยแล้วกัน แล้วก็ลบ เอาไม่ใช่ไม่ใช่ขออภัยครับ สิบสองตัวนี้อ่าสิบสองก็คือตำแหน่งที่เวลาสามวิเป็นที่จุดต้นนะครับงั้นลบ สิบสองนะครับแล้วตรงนี้ห้าลบสามก็เหลือ สองจุดศูนย์ วินาทีก็จะเหลือตัวนี้ครับ ตำแหน่งที่เวลาห้าวินาทีไปดูกันครับ ตำแหน่งที่เวลาห้าวินาทีก็คือตรงนี้ห้าวินาทีนะครับมองขึ้นไปบนเส้นกราฟก็คือจุดนี้ก็จะเห็นว่าเป็นตำแหน่งเดียวกันกับที่เวลาสามวินาทีซึ่งถ้าคุณดูบนเส้นกราฟจริงๆเนี่ยคุณจะเห็นได้ว่าตั้งแต่เวลาสามวิถึงห้าวิเนี่ยเส้นกราฟเป็นเส้นนี้นะครับ เส้นนี้มีความหมายว่าอะไรมีความหมายว่าจากสามวิถึงห้าวิเนี่ยมันอยู่ที่ตำแหน่งเดิมสิบสองเมตรไม่เปลี่ยนคุณลองนึกภาพวัตถุที่อยู่ที่ตำแหน่งเดิมไม่เปลี่ยนก็แสดงว่าอยู่นิ่งๆครับเพราะฉะนั้นความเร็วเฉลี่ยก็คือศูนย์นั่นเองถ้าคุณเอาตำแหน่งตรงนี้ไปแทนก็คือตำแหน่งที่เวลาห้าวิก็คือสิบสองเมตรไปแทนความเร็วก็จะได้ศูนย์นะครับก็คือแบบนี้ ลงมานะครับตรงนี้ ตำแหน่งนี้ก็คือเป็นตำแหน่งเดียวกันกับที่เวลาสามวิไม่เปลี่ยนครับก็คือสิบสอง สิบสองลบสองก็เหลือศูนย์นะครับเพราะงั้นก็ได้ออกมาเท่ากับศูนย์เมตรต่อวินาทีหรือก็คือแปลความหมายว่าอยู่นิ่งๆครับ ไม่มีการเคลื่อนที่เพราะว่าในช่วงสองวินาทีนี้นะครับมันอยู่ที่ตำแหน่งเดิมไม่เปลี่ยนโอเคนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับข้อนี้ ก็ตอบแบบนี้ก็ได้ นะครับ โอเค อันต่อไปลุยกันเลยนะ ต่อไปก็จะเป็นความเร็วเฉลี่ยเปลี่ยนสีบ้างนะครับ ในช่วงเวลาตั้งแต่ ห้า ถึง เจ็ด วินะครับ ห้าจุดศูนย์ วิ ถึง เจ็ดจุดศูนย์ วินาที เพราะงั้นตอนนี้จุดต้นของเราคือ ห้า วินะ จุดปลายของเราคือ เจ็ด วิ เอาตำแหน่งที่จุดปลายครับ ลบด้วยตำแหน่งที่จุดต้น แล้วก็หารด้วยเวลานะครับ ก็คือ เจ็ดจุดศูนย์ ลบด้วย ห้าจุดศูนย์ ทำนองเดียวกันครับ ที่เวลา ห้าจุดศูนย์ นี่เราหามาแล้วนะ ก็คืออยู่ที่ตำแหน่ง สิบสอง เพราะฉะนั้นผมใส่ไปก่อนเลยแล้วกัน ก็คือลบสิบสอง แล้วก็ เจ็ด ลบ ห้า ก็เหลือ สองจุดศูนย์ ก็จะเหลือตำแหน่งที่เวลา เจ็ด วิ ไปดูกันนะครับ ย้อนกลับไปดูในกราฟกัน ตำแหน่งที่เวลา เจ็ด วินาทีก็คือตรงนี้นะ เจ็ด วินาที มองขึ้นไป จุดบนเส้นกราฟก็คือจุดนี้ มองไปบนแกนแนวดิ่งนะครับ ก็คือ หกจุดศูนย์ เมตรครับ งั้นตำแหน่งที่เวลา เจ็ด วิก็คือ หกจุดศูนย์ เมตร ถ้าคุณดูกราฟก่อนนะ จาก ห้า ก็คือตรงนี้จุดต้นนะครับ มาที่จุดปลายก็คือ เจ็ด วิ เส้นกราฟเป็นแบบนี้นะครับ คุณจะเห็นได้ว่าค่า x เนี่ยน้อยลงเรื่อยๆ เห็นไหม จาก สิบสอง เนี่ยน้อยลงเรื่อยๆ จนมาถึงจุดนี้มาอยู่ที่ตำแหน่ง หก เมตร เพราะฉะนั้นมันกำลังเคลื่อนที่ในทิศไหนครับ ในทิศลบ x นึกภาพออกนะ สมมติอย่างนี้นะ อันนี้แกน x อันนี้จุด origin นะครับ มันเริ่มต้นจากตรงเนี้ยที่ สิบสอง เมตรนะครับ แล้วมันเคลื่อนที่ไปที่ตำแหน่ง หก เมตร ก็คือเคลื่อนที่ไปที่ตำแหน่ง หก เมตร อาศัยสีแดงแล้วกันนะ มันเคลื่อนที่ไปที่ตำแหน่ง หก เมตร เห็นไหมครับ แบบนี้ เพราะฉะนั้นมันกำลังเคลื่อนที่ในทิศลบ x เพราะไปทางด้านนี้บวก x เห็นไหมโอเค เอาไปแทนค่ากันนะครับ ตรงนี้สรุปว่าอยู่ที่ตำแหน่ง หกจุดศูนย์ เมตรนะครับ แทนค่าตรงนี้นะครับ หกจุดศูนย์ ก็จะได้ออกมาว่าตรงนี้ หก ลบ สิบสอง ก็เหลือลบ หก นะครับ หาร สอง ก็เหลือลบ สาม นะครับ ก็จะออกมาเป็นลบ สามจุดศูนย์ หน่วยก็คือเมตร per sec เครื่องหมายลบมีความหมายว่าอยู่ในทิศลบ x นะครับ เพราะตอนนี้เราใช้เป็นแกน x อยู่ ก็จะเป็นความเร็วเฉลี่ยก็คือเท่ากับ สามจุดศูนย์ เมตร per sec ในทิศลบ x ตามที่เมื่อกี้ผมชี้ให้คุณดูไว้ก่อนเลย เรียบร้อยนะครับอ่านะครับ ตัวต่อไปครับ ช่วงสุดท้ายแล้วเขาให้เราหาทั้งหมด สี่ ช่วงเลย เยอะทีเดียว ก็เพื่อต้องการให้คุณเห็นรายละเอียดที่แตกต่างกันในแต่ละช่วง ช่วงต่อไปก็จะเป็นเวลาที่ ศูนย์ ถึง สิบ วินาทีครับ ศูนย์ก็เป็นจุดต้นนะ สิบ วินาทีเป็นจุดปลาย เพราะงั้นเอาตำแหน่งที่จุดปลายลบด้วยตำแหน่งที่จุดต้นนะครับ แล้วก็หารด้วยช่วงเวลาก็คือ สิบ วินาทีลบศูนย์นะครับ ก็ดูกันเลย ไปดูกราฟนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกราฟว่าตำแหน่งที่ ศูนย์ วิกับตำแหน่งที่ สิบ วิเป็นยังไง ส่วนข้างล่างนี้ สิบ ลบ ศูนย์ ก็เหลือ สิบ นะครับ โอเค ไปดูกราฟกัน อ่ะดูกราฟกันนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้คือเวลาศูนย์นะ ที่เวลาศูนย์ก็อยู่ที่ตำแหน่ง x ก็คือศูนย์เมตร จากนั้นก็จะมีการเปลี่ยนตำแหน่งไปมาเนี่ยครับ พอมาถึงวินาทีที่สิบก็คือตรงนี้ครับ ปรากฏว่ามันอยู่ที่ตรงนี้ ซึ่งเมื่อมองไปก็คืออยู่ที่ศูนย์เมตรอีกเหมือนกัน นั่นหมายความว่าเมื่อคุณพิจารณาโดยรวมแล้วเนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนตำแหน่งทั้งด้านบวก แล้วก็ด้านลบครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย มันกลับมาอยู่ที่ตำแหน่งเดิม เห็นไหม ตำแหน่งเดิมคือตำแหน่งศูนย์เมตรครับ ก็คืออย่างนี้ ตอนเริ่มต้นอยู่ศูนย์เมตร เห็นไหมครับ ก็คือแบบนี้นะ เคลื่อนที่ไปก็มีทิศบวก เคลื่อนที่ไปทางบวกครับ แล้วก็อันนี้ก็บวกน้อยลง ก็คือเคลื่อนที่ย้อนกลับ แล้วก็มาตรงนี้เป็นศูนย์ ก็คือมาถึงตรงนี้เป็นศูนย์ แล้วเคลื่อนที่ไปทางด้านนี้ติดลบนะครับ ติดลบ แล้วก็กลับมาทางด้านลบน้อยลงก็วกกลับมา แล้วสุดท้ายกลับมาที่เดิมเห็นไหม นี่ก็คือวิธีการอ่านค่าจากกราฟนะครับงั้นสรุปว่าที่เวลาศูนย์และที่เวลาสิบวิอยู่ที่ตำแหน่งเดียวตำแหน่งเดียวกันนะครับ ก็คือตำแหน่งศูนย์เมตร นั่นหมายความว่าถ้าคุณพิจารณาโดยเฉลี่ยหรือก็คือโดยรวมแล้วเนี่ย มันไม่มีการเคลื่อนที่ครับ เพราะมันกลับมาที่จุดเดิม นั่นก็คือที่เวลาสิบวิมันอยู่ที่ตำแหน่งศูนย์เมตรนะครับ ที่เวลาศูนย์วิก็อยู่ที่ตำแหน่งศูนย์เมตรครับ เพราะงั้นพอทำการคำนวณศูนย์ลบศูนย์ก็คือศูนย์นะ หารสิบก็ได้ศูนย์เมตรต่อวินาทีครับ นั่นก็คือเมื่อคุณพิจารณาโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันเสมือนว่าไม่มีการเปลี่ยนตำแหน่งครับนะครับ ตามนี้อันนี้คือแบบเฉลี่ย ก็อย่าลืมว่าการพิจารณาแบบเฉลี่ยก็คือการพิจารณาโดยรวมไม่ได้สนใจรายละเอียดในระหว่างช่วงเวลานั้นนะครับ มันก็เลยได้ผลออกมาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือการคำนวณแบบเฉลี่ยสำหรับข้อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่ออีกวิดีโอหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็นการคำนวณความเร็วบัดดลที่แต่ละเวลาสี่ค่านะครับ เพราะว่าผมจะได้เคลียร์หน้าจอหน่อย จะได้กลับไปดูกราฟง่ายๆนะ ไม่งั้นมันจะเลยมาไกลแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอต่อไปกันนะ